สวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่1ธันวาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลทุกงวดนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่1ธันวาคมครับเลข3ตัวบนออก502 502เลข2ตัวล่างออก68 68ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยมาเลประจำงวดวันที่1ธันวาคมเลข3ตัวบนออก502 502เลข2ตัวล่างออก68 68รางวัลที่1เลข4ตัวออก4502 4502รางวัลที่2เลข4ตัวออก0668 0668ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ